ตานะครับคุณตานะครับอันนี้ก็เป็นผอประจำเลยครับถ้าผอท่านใดที่นำ ได้พาน้องไปเมื่อคืนนี้ก็กรุณากลับมาส่งให้ตรงเวลาด้วยนะสำหรับคืนนี้นะครับผมเพราะน้องพุตานี้มีงานคิวมากเลยติดถ่ายละครทุกคืนเลยนะครับต่อไปก็จะเป็น น้องมีนครับน้องมิ้นครับน้องมิ้นครับจะติดน้องมีนคนหนึ่งผู้ชายวันนี้ไม่ได้มาครับอันนี้น้องมีนก็เป็นไกด์มือทองของเราเหมือนกันนะครับไกด์ของเรานั้นไม่ได้ ขึ้นมาที่ไหนนะทุกคนนั้นจบการศึกษา ระดับปริญญาตรีแล้วก็ การท่องเที่ยวโดยตรงอย่างเช่นน้องสุภาราชมงคลอยุธยานะครับผมทุกคนจบการท่องเที่ยวทั้งหมดทุกคนแล้วก็มีบัตรอนุญาตถูกต้องทุกคนนะอีกคนครับน้องผู้ชายครับรูปหล่อที่สุดครับน้องกิตครับผม น้องกิตครับ ทีมงานสตาฟของเรานะครับขอเชิญน้อง น้องนัทครับอันนี้ครับมากด้วย เรื่องแห่งประสบการณ์แล้วก็ลีลาแล้วก็ลีลาการเสิร์ฟนะฮะแล้วก็มากด้วยการบริการนะครับอันนี้นะผมเดินไปต้องหาตะกร้าเก็บไปด้วยครับเพราะนมหกตลอดครับ อันนี้ วันนี้โสดนะครับแต่พรุ่งนี้ว่ากันใหม่นะโสดหรือไม่ไปศึกษากันเองนะครับผมต่อไปของน้องอีกคนนะน้องดิวครับน้องดิวครับผมอันนี้กำลังศึกษาอยู่ที่ อันนี้เป็นนักศึกษาอยู่นะครับ อันนี้เป็นตัวน้องครับถ้าเจอตัวพี่ทุกคนจะเกาะติดเลยนะครับติดถ่ายละครอยู่ช่อง3นะครับมาไม่ได้นะครับตัวพี่ตอนนี้ติดจริงๆมาไม่ได้ชื่อน้องพี่มิ้นนะครับเป็นพี่ชายคนนี้เป็นน้องมิ้นนะครับน้องมิ้นเป็นน้องของเขาอีกทีหนึ่ง อะไรนะ อ๋อบัตรหนึ่งอันนี้ต้องจับฉลากนะครับ ต้องจับฉลาก เพราะว่าถ้าผมลงจากบัตรหนึ่งผมก็กลับเลยนะ ต่อไปนี้ก็จะเป็นน้องอีกคนนึงครับน้องเอครับเรียนเชิญน้องเอครับผมอันนี้ก็ประจำออฟฟิศของเราใช้ได้ทุกอย่างเหมือนกันครับผม มีนามว่ามีนามอันนี้มีนามเรียกขายโดยทั่วไปครับ เขาจะ กินผู้ชายเป็นหลักนะครับแล้วก็ อันนี้เดี๋ยวเอาไว้อาหารหลักคือผู้ชายนะครับผมเขาบอกไปเลยโดยปกตินะฮะอาหารหลักคือผู้ชายนะแล้วก็มีอาหารอะไรอีกหนู อันนี้เดี๋ยวไปถามกันนะ ผู้สูงอายุคืออาหารเสริมเขาบอกไว้นะ เขาบอกว่าคุณแม่เขาอิ่มไม่ต้องทานข้าวเลยเลือกท้องห้องเลยครับแล้วก็บอกว่าเล็กๆไม่ใหญ่เอาครับ ต่อไปนี้เป็นเด็กฝึกงานของเราครับของผมนั้นไม่ได้คัดหน้าตานะคือว่าไม่ว่าจะมาจากที่ใดถ้าฝึกงานแล้วอยากที่จะทำงานมีประสบการณ์แล้วก็ปกติแล้วเด็กฝึกงานเราไม่จ่ายเงินเดือนแต่มีบริษัทเราจ่ายทุกขั้นตอนปรากฏว่าพอถึงลงรถขอเบิกเลยครับหรือไม่ที่รถก็ขอเบิกก่อนเลยครับอันนี้นะขอ เอาน้องโบเลยครับน้องโบครับ น้องโบอันนี้อนาคตจะเป็นแอร์โฮสเตสครับแอร์เอเชียนะครับผม หรือแอร์เอเชียนะเพิ่งลงเครื่องมานะคูโบต้านะครับผมอันนี้เพิ่งลงเครื่องคูโบต้ามาต่อไปน้องนนท์ครับขอเรียนเชิญน้องนนท์ครับอันนี้ดูไม่ออกแล้วว่าผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับพูดไม่เก่งจะต่อยหนักจะเตะเก่งครับ ครับ ขอเรียนเชิญน้องอีกหนึ่งคนนะน้องมัดครับผมน้องมัดครับ ทีนี้สามคนนี้เป็นเด็กฝึกงานของประจำออฟฟิศเราปีนี้นะครับ นะครับผมแล้วอีกหนึ่งคนนะครับที่ลืมไม่ได้นะครับจบการท่องเที่ยวที่เดียวกับน้องจงจบด้วยกันมาโดยตรงเลยตอนนี้เป็นบัตรหน้าที่อยู่ที่โรงแรมตีสีริเวอร์นะครับผมแต่ตอนนี้ยังไม่ปรากฏตัวเดี๋ยวจะเซอร์ไพรส์กันทุกท่านนะเขาชื่อว่าน้องตุ๊กกี้นะครับดูที่ว่ามากมายด้วยประสบการณ์และลีลาการแสดงนั้นเหมือนกับตุ๊กกี้ตัวจริงหรือไม่เดี๋ยวท่านจะได้พบกันในค่ำคืนนี้นะครับอันนี้เป็นทีมงานของ YMD ทัวร์และก็ที่ขาดไม่ได้นะครับที่ทุกท่านได้มา ถึงเขื่อนภูมิพลและก็จากเขื่อนภูมิพลมาถึงตรงนี้ได้คือกัปตันและทีมของช่องนาทีเขาตรงนี้เลยครับ ครับผมขอบคุณครับผม และก็ไม่ใช่เพื่อเป็นการเสียเวลาต่อจากนี้ไปจะเป็นการประมวลเพลงจากทีมงานของ YMD ทัวร์และก็ช่องนาทีร่วมกันการแสดงมากมายกว่า10ชุดนะ อันนี้มันก็เกี่ยวเดินกันมากเลยครับมาแบบนางสาวไทยนะครับ แต่งตัวสวยแต่ระวังขึ้นข้างจะล้มใส่นะครับผม อันนี้น้องตุ๊กกี้นะครับผม เอาไว้ลงงานก็หนูครับ อันนี้ก็เรือด่วนที่ส่งไปรับมาเมื่อครู่นี้เครื่องที่ลงมานะครับผมและก็อีก10 กว่าท่านนั้นตอนนี้เรือด่วนกำลังไปรับนะฮะมาการบินไทยนะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะถึงเราจะมีการแสดงของเราก่อนสักหนึ่งชุดนะครับแล้วก็จะเครื่องถึงพอดีเราก็จะว่ลงและขึ้นเวทีเลยเพราะฉะนั้นนับต่อจากนี้ไปจะเป็นความเพลิดเพลินและสนุกสนานจากบริษัท YMD ทัวร์และช่องนาทีครับขอให้พบได้ตั้งแต่บัดนี้ครับขอบคุณครับ